สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์คิด ดังๆในภาษาไทย Daily Vlog ผมเพิ่งดูวิดีโอเอ่อใน YouTube ว่ามีหนึ่งคนเป็นน่าจะเป็นคน อะไรนะ อเมริกา ไปเที่ยวแล้วก็เขา คิดว่า เขาไปเที่ยวที่บาฮามา แล้วก็แถวๆนั้นเขามีรีสอร์ทพิเศษว่า จ่ายเงินหนึ่งครั้งแล้วก็ กิน เอ่ออะไรนะค่านั้นจะจะครอบ ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากทำกิน ดื่มที่รีสอร์ทนั้น รวมเอ่ออาหารแอลกอฮอล์ เอ่อเครื่องดื่มอื่นอย่างอื่น เอ่อกิจกรรม นวด ปลาปลาอะไรแบบนั้น ที่ที่รีสอร์ทต้อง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 เป็นที่รีสอร์ทหรือเอ่อ ร้าน แล้วก็อุปกรณ์ กิจกรรมที่เอ่อ รีสอร์ทเป็นเจ้าของหรือ รวม อยู่ในรีสอร์ทนะครับ ก็เข้าเอ่อจ่ายเงินสำหรับเที่ยวแพ็กเกจสามวัน ก็เข้าจ่ายประมาณสามพันดอลลาร์ อเมริกา ยู เอส ดอลลาร์ใช่ไหมครับ แล้วก็ในที่สุดเอ่อ ก็น่าสนใจมาก เอ่อเพราะว่าเขาจะ พยายามกินเยอะเยอะดื่มแอลกอฮอล์เยอะทุกวันทุกวันทุกวันแล้วก็ไปทำกิจกรรม เอ่อข้างนอกแล้วก็ข้างในรีสอร์ทแล้วก็เขาจะ เอ่อเขาต้องเอ่อ อะไรนะต้อง ประเมิน งบประเมินหรือคิดว่า ราคาของทุกทุกสิ่งทุกอย่างประมาณเท่าไหร่แล้วก็ จะคิด จะลบจากเอ่อ ค่าที่เขาเอ่อจ่าย ตอนแรก แล้วก็เป้าหมายของของทริปนี้เขาต้องคิดว่า เอ่อ กิน แล้วก็ อะไรนะบริโภค แล้วก็ทำ เอ่ออะไร ถึงจะสูงกว่า คุณคุณค่าจะสูงกว่าเอ่อราคาที่เขาเคย จ่าย นะครับแต่ว่าในที่สุด เอ่อทำไม่ได้ <laughs> ก็น่าจะ แล้วก็ เที่ยวที่เขาเขาทำไม่ ไม่ธรรมดาสำหรับ คนคนธรรมดา น่าจะถ้า ทำเที่ยวเหมือนกับเขาทำน่าจะจะมีเที่ยวไม่ไม่ค่อยสนุกเพราะว่า ทุก เอ่อ เอ่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำเน้น เอ่อ เอ่อเน้นอะไรนะ ได้คุณคุณค่า มากที่สุด แต่ว่าเอ่อ น่าจะกินเยอะเกินไปจะรู้สึกอิ่ม อิ่มอัด ตลอดเวลาหรือรู้สึกเมาเกินไปตลอดเวลา ก็น่าจะไม่ไม่ค่อยสนุก <laughs> แต่ว่าเป็น experiment น่าสนใจ โอเคเอ่อนอกจากอันนี้ อันนั้นเอ่อเพิ่งทำเอ่อ หลังจาก ดูวิดีโอนั้น เอ่อแต่ว่าก่อน ทำวิดีโอนี้ เอ่อผมทำ Anki สำหรับวันนี้แล้วก็อะ ยังรู้สึกบ้างเป็นอืมเป็นประสบการณ์แปลกนิดหน่อยช่วงนี้เพราะว่าบางบางวันถ้าทำ Anki จะรู้สึก ดีมากก็ มีหลายๆคำที่รู้ แล้วก็เอ่อจำได้ได้ แล้วก็คำที่ไม่รู้ ครับในรอบแรก จะรู้ในรอบที่สองก็ทำเร็วทำดีรู้สึกดีแล้วก็อีกบางวัน ทุกคำที่ผม เจอไม่รู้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  แล้วก็เอ่อ จะใช้หลายๆรอบถึง ผ่านไปเอ่อ session ก็ อืม น่าที่สุดแค่สิบสิบเอ็ดนาทีก็ไม่ไม่ไม่ใช่เวลาหยุดมาก แต่ว่า ไม่ค่อยรู้ว่าเอ่อ อะไรนะ เอ่อ ได้ได้คำศัพท์เพิ่มตรงนี้ รู้สึกติดในระดับ หนึ่งระดับ เอ่อแล้วก็ยากที่ไปที่พัฒนา ก็อืมไม่แน่ใจ ว่าควรเปลี่ยนวิธีหน่อยหรือ ควรแค่ อ่าทำทำทำทุกวันทุกวันแล้วก็ในที่สุด จะจะเข้าได้ เข้าอุปสรรคนี้ได้แล้วก็ สำเร็จอืมไม่แน่ใจ โอเคสำหรับวันนี้น่าจะพอแล้วนะครับขอบคุณที่มาดู วิดีโอของผมวันนี้แล้วก็ผมจะเจอกับคุณในวิดีโอพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณครับ